และการนัดชุมนุมใหญ่ของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยก็จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะ พันธมิตรเองก็ได้มีการเคลื่อนไหวในรูปแบบของเวทีเสวนารวมพลังปกป้องแผ่นดินนะคะ ซึ่งก็เป็นการช่วยกระตุ้นแล้วก็กระตุ้นจิตสำนึกของประชาชนให้หวงแหนแผ่นดินไทยและเห็นความสำคัญกับประเด็นดังกล่าวมากขึ้น อย่างเช่นเครือข่ายพันธมิตรที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ ก็บอกว่าพร้อมเคลื่อนไหวร่วมแสดงพลังปกป้องแผ่นดินในวันที่สิบห้ามกราคม
ขอต้อนรับเข้าสู่ การเสวนาทางวิชาการ
และก็พบว่าคนในพื้นที่นั้นก็ให้ความสนใจแล้วก็ตื่นตัวเรื่องเขาพระวิหารมากขึ้น
นักเรียนนะครับนักเรียน ใครเคยมาที่นี่แล้วก็เคยฟังเรื่องราว
โดยสมาชิกเครือข่ายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจังหวัดขอนแก่นเปิดเผยว่าการจัดเสวนา
เรื่องปราสาทพระวิหารเรื่องพุทธศาสนสถานจังหวัดอุบลราชธานี
เวทีรวมพลังปกป้องแผ่นดินที่โรงแรมโคสะเมื่อวันที่
ความยาวหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตร
สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมานั้นผ่านไปได้ด้วยดี
แล้วพบว่า
โดยมีประชาชนชาวขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงสนใจเข้ารับฟังเป็นจำนวนมากพร้อมกับติดต่อขอรับหนังสือ
เออ คนก็สงสัย
สามสิบสาม ประเด็นถามตอบ ราชอาณาจักรไทยกำลังจะเสียดินแดนไป เพื่อที่จะเผยแพร่ให้กับประชาชนทั่วไปที่ไม่มีโอกาสติดตามข่าวสารจาก เอ เอส ที วี ได้รับทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นค่ะ
นางผาสุขปัญญาอดีตข้าราชการบำนาญเครือข่ายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยบอกว่านอกจากความตื่นตัวของประชาชนทั่วไปแล้วยังเป็นสิ่งที่น่ายินดีเมื่อนักเรียนโรงเรียนขอนแก่นวิทยาที่ได้มาร่วมฟังการเสวนามีความกระตือรือร้นสนใจและขอข้อมูลเกี่ยวกับปราสาทพระวิหารและศึกษาเรื่องสันปันน้ำมากขึ้นจึงเห็นด้วยที่ต้องมีภาคประชาชนออกมาช่วยกันแสดงพลัง
ทราบได้ว่าสันปันน้ำคืออะไร นะฮะ เอ่อ เมื่อเขาได้รับฟังเนี่ย ก็ทำให้เขามีความรู้สึกว่า เขาพระวิหารเนี่ยควรจะเป็นสมบัติของประเทศไทย นะฮะ แล้วเขาก็ทราบ ว่า เอ่อ ควรจะมีพลังจากประชาชนเนี่ยไปช่วยกันนะฮะ กระตุ้นเตือน แล้วก็ เอ่อ ปกป้อง แผ่นดินงาน
นอกจากนั้นเครือข่ายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยจังหวัดขอนแก่นได้เชิญชวนประชาชนที่ต้องการจะไปร่วมแสดงพลังปกป้องแผ่นดินที่กรุงเทพมหานครในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนี้นะคะ ว่าสามารถแจ้งความประสงค์หรือว่าติดต่อได้ที่ที่ทำการสาขาพรรคการเมืองใหม่จังหวัดขอนแก่นค่ะ